สวัสดีครับ อันดับแรกผมขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมชื่อนายกรวิทย์ ปานสวย เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ วิทยาเขตวังไกลกังวล วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการติดตั้งโปรแกรมป้องกันไวรัสที่น่าสนใจตัวหนึ่งนะครับ นั่นก็คือโปรแกรม Avira Antivirus Premium 2012 ต่อไปผมจะขอนำคุณเข้าสู่วิธีการติดตั้งโปรแกรม Avira อันดับแรกนะครับ ให้เข้าไปยังตัว Setup ของโปรแกรม Avira Antivirus จากนั้นให้ทำการดับเบิลคลิกที่ตัว Setup โปรแกรมนะครับ ก็จะปรากฏหน้าต่างแสดงสถานะการติดตั้งให้รอการทำงานสักครู่หนึ่ง จากนั้นก็จะเข้าสู่หน้าต่างขั้นตอนการติดตั้งของโปรแกรมครับ ให้คลิกที่ Next และต่อมาให้เลือกที่ I accept และคลิกที่ Next ต่อครับ ก็จะปรากฏหน้าต่างให้เลือกรูปแบบการติดตั้งนะครับ ให้เลือกที่ Express และคลิก Next ถัดไป และคลิก Next ถัดไปต่อครับ จากนั้นจะปรากฏหน้าต่างการใส่รหัสโค้ด Product Key นะครับ ให้พิมพ์รหัส Product Key ที่ได้มา ใส่เข้าไปใน Activate Code ครับ เมื่อกรอกรหัสเสร็จแล้ว ให้คลิกที่ปุ่ม Next ครับ จากนั้นจะเข้าสู่หน้าการลงทะเบียน ให้ท่านกรอกข้อมูลประวัติของท่านให้ครบถ้วนนะครับ เมื่อกรอกข้อมูลครบเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านคลิก Next ครับ ก็จะปรากฏหน้าต่างแสดงรายละเอียดนะครับ ให้คลิกที่ Next ถัดไป ก็จะเข้าสู่สถานะการติดตั้งของโปรแกรมนะครับ ช่วงนี้ให้รอการทำงานของโปรแกรมสักครู่นะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อย จะปรากฏหน้าต่างแสดงการติดตั้งเสร็จสมบูรณ์ ให้คลิกที่ Finish ครับ เท่านี้การติดตั้งก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อย โปรแกรมก็จะทำการอัปเดตฐานข้อมูลโดยอัตโนมัติทันที สุดท้ายนี้ขอขอบคุณครับที่ติดตามรับชมวิธีการติดตั้งโปรแกรม Antivirus Avira Antivirus Premium 2012 ถ้ามีสิ่งผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ